เคยไหมคะอยากกินผลไม้เยอะๆเอาวิตามินซีและเสริมภูมิคุ้มกันต้านหวัดเนี่ยต้องมานั่งกินผลไม้เยอะๆวันนี้หาวิธีง่ายๆคุณหญิงใช้ส้มแค่ชิ้นเดียวเองนะคะแต่มีเทคนิคค่ะดูให้จบนะคะนี่ค่ะใช้แค่ส้มแค่นี้จริงๆแต่จะได้ประโยชน์อย่างไรมาดูกันเลยวันนี้คุณหญิงนะคะไว้วางใจตัวนี้เลยซึ่งคนถามมาเยอะมากให้รีวิวให้ดูหน่อยอันนี้เปิดครัวรีวิวเลยนะจ๊ะเคล็ดลับสำหรับคนไม่กินผักและไม่ได้มีเวลาที่จะทานผลไม้ให้ครบอันนี้มีเบอร์รี่จากต่างประเทศและก็มีผักรวมกันสิบเจ็ดชนิดกินง่ายสิบห้ากรัมชงละลายน้ำไปแล้วได้ผลลัพธ์เหมือนกินผลไม้และผักรวมกันห้ากิโลฟังไม่ผิดค่ะห้ากิโลจริงๆในแก้วนี้แหละดื่มเย็นๆดื่มตอนไหนดื่มก่อนนอนสองขวบขึ้นไปเด็กในบ้านดื่มทุกคนและคุณหนิงก็ดื่มทุกวันนะคะมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันค่ะสิบเจ็ดชนิดเลยนะคะวิตามินซีและสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ได้ลำไส้สะอาดค่ะละลายน้ำง่ายดื่มง่ายแนะนำใครติดใจทุกคนและที่สำคัญไม่ปวดมวลบิดตื่นเช้าขึ้นมาออกเกลี้ยงพุงยุบ เอล เอส และไม่ปวดท้องระหว่างวันแทนผักผลไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศที่ให้ไฟเบอร์และวิตามินซีสูงนะคะไม่ต้องไปหาซื้อแพงๆค่ะที่สำคัญไม่มีน้ำตาลสิ่งที่ได้แถมมาก็คือผิวพรรณสายตาภูมิคุ้มกันและก็เซลล์ที่แข็งแรงทำให้เราเนี่ยมีผิวที่เด็กนุ่มอันนี้สี่สิบห้าแล้วสามียังชมอยู่เลยนะคะทุกๆวันเนี่ยสามีก็จะลูบที่ผิวและก็ชมทุกวันเลยค่ะว่าผิวนุ่มเนียนกระจ่างเหมือนผิวเด็กค่ะและเวลาออกไลฟ์กับใครก็จะแบบแบบนี้เลยค่ะเผือกแบบนี้เลยใครเห็นใครก็ทักนะคะรับรองว่าเด่นแน่นอนค่ะ